สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดแร่มีดทำครัวมีดปลอกผลไม้นะครับ เป็นเหล็กต้านสนิมนะครับเหล็ก สาม ซี อาร์ สิบสาม นะครับต้านสนิมไม่พอแข็งด้วยนะครับ สวยงามมากนะครับมาพร้อมกับด้าม จี สิบ นะครับลายเนื้อไม้สีแดงกับสีน้ำเงินนะครับสวยงามจริงๆนะครับมาพร้อมซองหนังด้วยนะครับนี่ สวยงามครับราคาไม่แพงเลยนะครับราคาสองร้อยบาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ สองร้อยบาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่เรามาดูด้ามสีแดงกันก่อนนี่ สวยงามมากครับ คมหวานๆเลยนะครับ นี่คมหวานๆเลย ใบมีดครับ ใบมีดยาว สามจุดหก นิ้ว ส่วนที่กว้างที่สุดนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง นิ้วสันอยู่ที่สามมิลครับ เหล็ก สาม ซี อาร์ สิบสาม เป็นเหล็กเยอรมันนะครับผม ต้านสนิมนะครับ สวยงามมากครับมาดูด้ามนี่ด้าม จี สิบ ปาดผิวปาดคมแบบ hollow นะครับ ปาด hollow มันจะเว้านิดหนึ่งนะครับ นี่มาพร้อมกับซองหนังครับ เรียบร้อยนะครับ ป้องกันคมมีดได้เป็นอย่างดีนะครับ ราคาถูกมาก สองร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสีน้ำเงินกันบ้างครับ มาเดี๋ยวเทสคมมีดให้ดู นี่คมมันหวานทุกเล่ม ขนาดพอดีมือนะครับกระทัดรัดดีนะครับ นี่ครับ ใครอยากได้ มีดเอาไว้ ทำงานครัวเล็กๆน้อยๆหรือว่า พกไปในงานแคมปิ้งก็ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับมีดที่ต้านสนิมค่อนข้างดีนะครับ ราคาสองร้อยบาทเท่านั้นเองครับสนใจทักทายมาได้นะครับสวัสดีครับ